เมื่อมีคนตีกันและนี่คือพี่เสกในสมัยก่อน
สุขุมมากเลยเนี่ยฮะ เนี่ยคนก็มาดูคอนเสิร์ตกันมึงไม่กี่คนมึงชอบตีกันเนี่ยยังไงเนี่ยฮะ เนี่ยมึงตีกับน้องกูเนี่ยมีไม้เนี่ยพิการด้วยตี ฟาดหัวแม่งทีได้เฮีย สัตว์แน่ พาดไร่ข้อมแน่ เนี่ยมึงตีกันมึงไม่ตีกันมึงอย่าห้ามตอนกูเล่นมึงห้ามตีกันนะบอกให้ มึงห้ามตีกันกูจะให้สหอตบมึงไงเฮีย เมื่อวานที่หนองบัวแม่งทีเดียวแม่งคว่ำเลยจะบอกให้ แม่งตีกันทุกเพลงอ่ะ นะมันตีกันจัดการแม่งดีหัวหน้ามันจับมาข้างหลังกูจับอัดตัวดำเลยสัส
และนี่คือพี่เสกในตอนนี้
เอาถ้าตีกันพี่จะเลิกแล้วนะเนี่ยถ้าไม่หยุดตีกันไม่เล่นต่อนะ มีเจ้าหน้าที่เข้าเคลียร์แล้วนะครับน้องๆไม่ตีกันนะรักกันนะครับรักกันนะ ในสมัยก่อนเนี่ยพี่ด่ากระเจิงแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เอ๊ะมีประเภทแบบตีกันที่ปรับ500,000ก็มีไม่ใช่เหรอไม่นำมาใช้บ้าง เจ้าหน้าที่ว่าไงครับพร้อมไม่เล่นต่อไหมหรือว่าไง หรือไม่ให้เล่นแล้ว โอเคโอเคงั้นพี่ต้องเลิกเล่นเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เคลียร์หน่อยนะครับขอบคุณมากนะบ๊ายบาย